ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้ท่านอยู่ Devil Easy นะ ตอนนี้ท่านอยู่เกม Minecraft นะ นั่นผมจะมาโปรไฟล์บ้านของผมนะ บางผมใน ข้างหน้าบ้านก็จะมีอย่างที่ท่านเห็นนะ เค้กเอาไว้แดกนะ อันนี้ผมไม่ได้โปรนะ บอกไว้ก่อน บางคนอาจจะไม่เชื่อว่ามึงโปรเปล่าเนี่ย ไม่เชื่อมึงหรอก ก็แล้วแต่ท่านเลยนะ นี่ผมพูดความจริง ในบ้านผมจะมีเงี้ย ขอนอนก่อนสักตื่น นะ ตื่นแล้ว อันนี้ก็จะมีแปลงข้าว เอาไว้ให้วัวกิน พอมันกินมันเย็ดกันนะ มันก็มีลูก แล้วก็ฆ่าไปตัวหนึ่งอะ เหมือนทดแทนนะ ข้าวที่กูเสียไปนะ แล้วเข้าไปเก็บเนื้อ อันนี้แครอทไม่ได้ปลูกไว้กินเองอะ ปลูกให้ หมูกิน ก็อย่างกับวัวเลยฮะ อันนี้ก็ เหมือนกันนะ ไก่ ให้หญ้ามันกินแล้วมันก็ ออกลูกออกไข่นะ ผมจะเชือด บ้างไม่เชือดบ้างนะ เพื่อเหลือไว้ให้มันออกไข่นะ อันนี้ก็จะเอาไว้ทำน้ำตาลนะ ไว้ทำเค้กก็พูดง่ายๆอะ วัวเขาไว้ เอาใช้นม อะไรประมาณนี้นะ เข้ามาตรงนี้ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้ไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือรถไฟนะ ดูนะว่ายาวขนาดไหน อันนี้บอกขอย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้โป ผมไม่ได้โปนะ เวลากูสร้างนี่แม่งโคตรนานเลยนะ บอกก่อน คุณอาจจะเห็นว่าเวลาแม่งวิ่ง เหี้ยแม่งไม่เห็นยาวเลยเหี้ย แม่ง ถึงโคตรเร็วเลย อันนี้ ผม ต้องหาส่วนผสมของรางเนี่ยโอ้โหเยอะครับ จุดประสงค์ของผมก็คือ ให้เจอ อะไรทราย กูถึงจะหยุดนะ จุดมั่นของผมใหม่นะ แล้วอันนี้ผมก็ สร้างขึ้นมาใหม่ มันมีตอนหนึ่งที่ครีปเปอร์แม่งระเบิดนะ โคตรเหี้ยเลย กูเกือบตาย เนี่ยที่ผมทำแอปเปิลทองมา งั้นกูตายนะ แล้วก็ว่า ทำใหม่ แค่บำรุงมันเฉยๆ เนี่ยถึงแล้ว เร็วหรือเปล่าครับ อันนี้ก็เมืองสองเมือง เมืองสองเมืองอันนี้ผม บอกก่อนนะว่าผมขุดไปหมดแล้ว เมืองนี้ก็เจอเพชร10 เม็ด เมืองนู้นก็เจอเพชร2 เม็ด ส่วน เหล็กก็2 กองครึ่ง แล้วก็ หิน ถ่านหินก็ หก สาม สาม สี่กองอะ ผมก็เอาเหล็ก เพชรไปทำอีฟ เปลี่ยนชื่อเป็นให้มันออก ให้มันคาบของได้เรื่อยๆนะ เนี่ยผมถึงได้มีดาบเพชรแบบนี้เยอะๆ แล้วก็เลย ไปหาในเมืองเมืองหนึ่ง อันนี้ผมไปมั่วๆ แล้วผมก็ ไม่รู้กูกลับบ้านได้ยังไงนะ กูวิ่งมาตามพระอาทิตย์ กูเจอบ้านกู นะ ผม ไปหาในเมืองหนึ่งอะ เอาไปทำที่อะไร เอนชาร์ดดาบ นะ ครับที่ทำเอนชาร์ดดาบ แล้วก็ทำสร้างที่สมุด หินออกซิเดียนแม่งขุดโคตรยากอะ จะบอกให้ ขุดยากสัตว์อะ โอ้เวลาเข้ามาในบ้านนี่ โคตรแหลกเลย วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะ ถ้าใคร ชอบผม ก็ขอให้กด Subscribe หรือใครชอบคลิปนี้ ก็ขอให้กดไลค์ หรือว่ากดแชร์เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกันนะ ในโอกาส วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะ ราตรีสวัสดิ์ครับ